สิเอามาเว้ามาเล่าสู่กันฟัง บ่ได้เว้าได้มื้อนี้สรรพคุณแล้วก็คุณประโยชน์ของมัน เพราะว่าเวลามันสั้นครับ มันสิบ่ได้ออกรายการออกยูทูบ สิเอาตัวอย่างมาให้เบิ่งเด้อครับ คนละ นี่คือต้นกระชายครับ กระชายขาว กระชายขาวครับ นี่ มันสิเป็นจั่งซี้ละ ต้นมันก็ได้ สิเอามาเพิ่มสมรรถภาพเฮาได้อย่างไรครับ เบิ่งครับ ผมสิบอกวิธีมื้อนี้ นี่แหละครับ ต้นมัน วิธีเฮ็ดเด้เนี่ย วิธีทำ เอาลกต้นมาได้จั่งซี้แล้ว เฮาก็ไปล้างน้ำให้สะอาดครับ นะ วิธีทำ วิธีดอง วิธีเพิ่มสมรรถภาพให้แก่ตัวเอง ตัวเฮาเองครับ ได้จั่งซี้มาแล้ว เฮาไปใส่ เอาไปล้างครับ บัดนี้ หลังจากล้างแล้วล่ะ มันก็สิขาวงามสะอาดจั่งซี้ เอาชาวสวนได้ครับ ไปดองมาเลย วิธีตัดเอาส่วนไปดองครับ นี่เตรียมขวดมาเรียบร้อยครับ เนี่ย ขวด ตัดเอาส่วนเลยครับ ไปดองนี่ ตัดเลย เงานี่จังหน่อยครับ เนี่ย เอามองแดงๆ นี่ ปึ๊บ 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 ตัดมาเรียบร้อยแล้ว ได้จั่งซี้ครับนี่ เราลงขวดนะครับ บัดนี้ ยัดลงเลย ดองสดครับ โอ้ มันใหญ่ไปนี่ ต้องผ่าหัวมัน ให้มันพอดีขวด ให้ลงไปครับ ยัดลงไป หัวมันใหญ่ก็ผ่าแล้วครับ หัวมันใหญ่ก็เลย ผ่าได้จังซี่ ยัดลงไปครับนี่ เนี่ย ล้างน้ำตาลละ ได้จังซี่เลย คันดองน้ำนี่ มันเสียครับ เราต้องดองเหล้า นี่ น้ำขวดน้อยๆ ซื้อเมายานี่ครับนี่ เปิดขวดก่อน เรียบร้อย แล้วก็เท เรียบร้อยแล้ว ดองเหล้า แช่ไว้จังซี่ครับนี่ ไว้จักมื้อ แช่ไว้สิ บ่ให้ต่ำกว่า 10 มื้อเด้อ จั่งกินครับ 10 มื้อ สมุนไพรมันก็สิออกฤทธิ์แล้ว มันก็เป็นสีแดงๆ แหล่ๆ น้อยๆ นะครับนี่ เอาไปกิน วิธีกินในบาดนี้ เพื่อเพิ่มกำลัง บำรุงกำลัง เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ เพิ่ม กินยามมื้อแลงครับ แต่ว่าครบ 10 มื้อละ ยามมื้อแลงมาครับ ก่อนกินข้าวครับ ไปใส่แก้วน้อยๆ เด้อ บ่แม่นฝานี่เด้อ ใส่สักเป๊กหนึ่ง ก่อนกินข้าว กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะครับ ค่ำมาก่อนสินอน เอาอีกจักเป๊กครับ เฮ็ดได้จังซี่ รับรองครับ กำลังวังชาของก็จะขึ้นมา สมรรถภาพทางเพศของก็สิแข็งแกร่งขึ้นมาเด้อ เขาเอิ้นว่านกเขาคันนั่นละ ซุมผู้สาวคือกันแล้ว ฟิตเลย ซูซ่า หน้า